เจอรี่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
ทำอะไรอยู่มา
โอ้
ให้ช่วยอะไรบ้าง มาบอกเลย
คือผมกำลังนั่งเลือกแบบแว่นนะครับให้กับหลานครับ
เหรอ
หลานผมอะครับชอบแต่งตัวสไตล์เนิร์ดครับและตอนนี้เริ่มได้งานทำแล้วก็เลยอยากจะปรับลุคเขาให้ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหน่อยครับ
อืม ได้ละ แนะนำให้เลยว่า เจอรี่ลองให้หลานเลือกแว่นทรงกลม ซึ่งถือเป็นทรงสุดคลาสสิกของลุคเนิร์ด ใส่คู่กับเสื้อผ้าย้อนยุคอย่างเสื้อลายดอก สวมทับด้วยสูทเท่ๆสักตัว ก็จะได้ลุคเนิร์ดที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น หรือจะเลือกแว่นทรงสี่เหลี่ยมกรอบหนา อีกหนึ่งทรงยอดนิยมของลุคเนิร์ด ก็นำมา match คู่กับสูท cutting ดีๆ เนียบๆสักตัว ก็จะได้ลุคเนิร์ดที่ดู cool ดูเป็น businessman แล้วล่ะจ้ะ
แหมรู้อย่างนี้ผมมาหาพี่น้ำผึ้งตั้งแต่แรกครับไม่ต้องไปเสียเวลาเลือกแบบแว่นตั้งนานนะครับ
โอ้โห เจอรี่ พี่อะนะ รู้แค่บางเรื่อง บางทีเนี่ยพี่ยังต้องถามเจอรี่ เรียกว่าแลกเปลี่ยนกันดีกว่าเนาะโอ
ผมก็รู้บางเรื่องเหมือนกันแหละครับพี่แต่ว่าที่พี่น้ำผึ้งแนะนำมาผมว่าน่าจะถูกใจหลานชายผมมากครับไม่ต้องเสียลุคเนิร์ดที่เขารักนะครับและยังสามารถมา
้ อืม
match กับเสื้อผ้าให้เหมาะกับการทำงานด้วยต้องขอบคุณพี่น้ำผึ้งมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> สบายและโล่งครับ
<laughs> สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ